ครับหลังจากสำรวจท่อแล้วนะครับ เจอจุดนี้ครับ จุดนี้เลยครับที่ทีมงานกำลัง เปิดหน้างานอยู่นะครับ นี่ครับ หลังจากสำรวจนะครับ เนื่องจาก ค่าน้ำภายในบ้านเนี่ยหลังนี้ครับแพงครับ แบบนี้ครับ หลังจากขุดเสร็จแล้วนะครับ เจอน้ำเดือดเลยนะครับ เอาปัง ใต้โถเลยครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ จุดที่รั่วนะครับ ทีมงานนะครับนี่ครับช่างต้อมกำลังแยกเลย หลังจากสำรวจเสร็จนะครับ เจอจุดนะครับ ก็ทำการ ซ่อมนะครับ อันนี้ซ่อมแล้วครับ ซ่อมแล้วก็คืนเป็นผิวครับ เก็บงานเรียบร้อยครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจครับ โทรหาได้นะครับ